อานิสงส์ของการพิมพ์หนังสือธรรมะเป็นธรรมทานสิบประการ กรรมเวรจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง ความเป็นสิริมงคลย่อมจะมีมาสู่ครัวเรือน บุตรหลานที่พาลเกเรจะกลับตัวเป็นคนดี วงศกุลจะมีผู้สืบทอดและเจริญรุ่งเรืองทุกๆชั่วอายุ คิดจะทำการอันใดจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ ขจัดเคราะห์ภัย ภัยใหญ่จะกลายเป็นภัยเล็ก คนป่วยเรื้อรังจะหายจากโรค วิญญาณของบรรพชนจะพ้นจากถูกทรมานไปสู่สุคติ เป็นบารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข บังเกิดบุญวาสนาและให้มีอายุยืนยาว การพิมพ์หนังสือธรรมะหรือหนังสือสวดมนต์นั้น ถือว่าเป็นธรรมทาน เป็นทานสูงสุดในหมวดการสร้างทานบารมี หากยังเวียนว่ายในวัฏสงสาร ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมงานเทศน์วิมุตติมรรคปีที่สอง ณ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสี่ กรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ร่วมสร้างยุวะให้เป็นพุทธะ